เสร็จแล้วเหรอ
เกือบแล้ว
มาไม่ทันนะ
ไม่ ไม่
มัวแต่มุดนะ
ไม่เต็ง
เติมน้ำมันเครื่อง M135X ก็น้ำมันเครื่องอยู่ที่ 14.6 ลิตรนะครับ ดูกรวยสักก่อน มาตรฐาน เครื่องคำนวณเร็ว โอเคครับผม